ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบริรักษ์ชูสิทธิ์นะคะ อดีตพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็จังหวัดกระบี่ รองประธานชมรมรักลุ่มน้ำปากพนังสนองพระราชดำริค่ะ วันนี้เรา มีเรื่องที่จะมาคุยกันนะคะ
ครับ
พี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้พูดถึงทิศทางของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็การเชื่อมโยงระหว่างกระทรวงเกษตร แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งหลายคนก็คงจะอยากรู้ว่าเราจะเชื่อมโยงกันยังไงช่วยเหลือกันอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมครับ ก็ขอสวัสดีทาง ผู้ดำเนินรายการนะฮะคุณหนุ่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอสวัสดีคุณพิมพ์นะครับ ทางบริษัทโปร อินโนซอฟนะฮะซึ่งได้ประสานมาที่ทางผมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆนะฮะอย่างที่ทางคุณหนุ่ยได้บอกนะคือผมเองก็ เขาเรียกว่าเกษียณราชการมาแล้วก็คือคนแก่คนหนึ่งนะคนแก่คนหนึ่งแต่คิดว่า
หนุ่ยเคยเจอพี่ค่ะหนุ่ยเคยเจอพี่แต่พี่อาจจะจำหนุ่ยไม่ได้
ครับ ครับคุณนะคุณจริงๆคุณนะฮะ ครับก็ หลังจากเกษียณราชการผมก็มา ช่วยในชมรมของรักลุ่มน้ำปากพนังสนองพระราชดำรินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น ที่ ในพื้นที่ของ3จังหวัดก็คือสงขลานครพัทลุงนะในลุ่มน้ำปากพนังนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ
ค่ะ
ผมก็ได้ เชิญทางคุณพิมพ์นะครับมาร่วมรายการเสวนา นะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกเป็นปฐมฤกษ์ที่ได้เจอคุณพิมพ์นะ ก็ถือว่ามีจิตสาธารณะร่วมกันนะฮะเพราะว่าหัวข้อวันนั้นก็คือว่า
ค่ะ
เราจะรักษาผืนนาในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังได้อย่างไรนะครับ ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้มาทำโครงการ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องข้าวซึ่งเป็น อู่ข้าวอู่น้ำแหล่งสุดท้ายของภาคใต้เพราะฉะนั้น เราในฐานะ พระธุนิกรนะ ก็ต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันในเรื่องของการ ต่อยอดก็เวทีวันนั้นก็เลยจัดเสวนานะอย่างที่เรียนนะครับทีนี้ก็ มาวกในเรื่องของเราวันนี้นะครับ ก็ ของผมก็คือเรื่องของทิศทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และการเชื่อมโยงระหว่างกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะขอบคุณกอง โลจิสติกส์นะ กรม ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่จริงๆผมมีเพื่อนๆมีพี่ๆหลายคนนะ ฮะแต่ว่าเกษียณหมดแล้วนะรุ่นผมเนี่ยเกษียณหมดแล้วนะก็ค่อนข้างจะมีความผูกพันตรงนี้อยู่นะก็ดีใจนะที่ทาง กองทางกรมนะได้จัด เสวนาทีเดียวพร้อมกัน4ห้องวันนี้นะผมถือว่า
ค่ะ
สุดยอดมากนะ ทีนี้ ในเรื่องของการภาคการผลิตนะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรนะครับซึ่งอยู่ใน ภาคการผลิตนะผมเรียนว่า ระหว่างสินค้าของอุตสาหกรรม กับสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะต่างกันเพราะว่า อย่างเนี้ยหลักง่ายๆคือว่า ถ้าสินค้าเกษตรนะฮะผู้ผลิตเนี่ย ไม่สามารถกำหนดราคาได้ นะฮะเช่นชาวสวนชาวนาชาวไร่ประมาณนี้ฮะ แต่สินค้าอุตสาหกรรมนะผู้ผลิตเนี่ย เป็นผู้กำหนดราคานะเช่นถ้วยพวกแก้วน้ำอะไรต่างๆนะอันนั้นมันจะต่างกันอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมเรียนว่า ระหว่างสินค้าเกษตรกับอุตสาหกรรมเนี่ยผมเรียนว่าการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างต่างกันแล้วก็โดยเฉพาะสินค้าเกษตรนะก็จะมาเป็น พวกพืชสวนพืชไร่นะสินค้าแต่ละชนิดนะก็จะแตกต่างกันแล้วก็การแก้ปัญหาเนี่ยก็ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า ละเอียดอ่อนนะละเอียดอ่อนเช่น พืชสวน นะครับ เรื่องของปั๊มน้ำมันนะต้องวิธีต้องอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของข้าวนะเรื่องของผลไม้นะครับเรื่องของ สัตว์บกสัตว์น้ำนะพวกบริษัทมันก็อีกแบบหนึ่งนะผมเรียนแล้ว สิ่งเหล่านี้นะมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างกว้างครอบจักรวาลนะ คือถ้าพูดง่ายๆคือกระทรวงเกษตรเนี่ยมันเป็นกระทรวงที่ ใหญ่ภาคเกษตรเป็นภาคที่ใหญ่นะถ้าเราพูดก็เหมือนกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติประมาณนี้คือมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากนะ ทีนี้ที่ผ่านมาก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็คือ เกษตรผลิตพาณิชย์ขายนะครับ ผมก็พูดกับเพื่อนๆนะกระทรวงเกษตรบอกเอ้ยแบบนี้ดีกว่านะเดี๋ยวกระทรวง ผมมาผลิตบ้างแล้วก็ให้เกษตรทำตลาดบ้างแล้วกันนะครับก็เพราะว่าเรื่องของ บางครั้งเนี่ยบางเรื่องเนี่ยผมเรียนว่า ถ้าเราบอกว่า เกษตรพาณิชย์ขาย หรือเขาเรียกว่าตลาดนำการผลิตคือบางทีเราพูด เพียงมันกับเป็นวาทกรรมอย่างเดียวไม่ได้ เหมือนกับคำพูดว่าเราบูรณาการอย่างนี้ มันพูดได้มันเป็นวาทกรรมนะแต่ว่า จริงๆนะผมบอกว่าอย่าว่าต่างกระทรวงเลยฮะแค่ในกรมในฝ่ายนะมันยังบูไม่ได้เลยคุณจะไปบูระหว่างกรมกระทรวงมันค่อนข้างยาก เพราะผมบอกกับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ นะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบกับสังคมนะที่ผมถึงบอกว่า ผมชอบนิสัยคุณพิมพ์ก็คือว่า หลายๆเรื่องเนี่ยเราคุยกันว่า เราต้องให้กับสังคมนะคือสังคมอยู่ได้บ้านเมืองอยู่ได้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่วันนี้ผมเรียนว่า สังคม อันใหม่เนี่ยคือคนค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวผมเรียนอย่างนี้เรียนตรงๆนะ ทำงานก็คืออาศัยตัวชี้วัดเป็นหลักกันนะในเรื่องของจิตสาธารณะไม่ต้องพูดถึงกันนะในเรื่องของภาคสังคมเนี่ยไม่ต้องช่วยกันตรงนั้นนะผมเรียนว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของ ทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปเนี่ย คนที่จะอยู่ได้ก็คือ มืออาชีพเท่านั้นนะพวกมือสมัครเล่นทั้งหลายเนี่ย การเข้ามาก็คงยาก จะเห็นว่าในปัจจุบันนะในภาคเศรษฐกิจเนี่ย จะมีธุรกิจข้ามชาติเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านสะดวกซื้อเรื่องของ modern trade นะเรื่องของแอปต่างๆที่มีเป็นสิบเป็นร้อยแอปนะก็ส่วนใหญ่เป็นของต่างประเทศนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเรียนว่าณวันนี้คือต้องเป็นภาคของมืออาชีพที่จะอยู่กันได้นะครับ ทีนี้ก็ถามคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเชื่อมโยงอย่างไรระหว่างกระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงอุตสาหกรรมกับกระทรวงพาณิชย์อย่างเนี้ยนะครับก็คือว่า โดยปกตินะ สอง ภาคนี้นะคือภาคผลิตกับภาคของการตลาดเนี่ยมันแยกกันไม่ได้อยู่แล้วมันต้องคู่กันเหมือนกับเป็นลูกฝาแฝดนะไปไหนต้องไปด้วยกันประมาณเนี้ย ผมอยากเห็นนะสิ่งที่อยากเห็นคือ การเชื่อมโยงจริงๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือนะครับ กลไกนะในยุคสมัยใหม่นะครับอย่างที่เราเรียนตอนนี้คือในเรื่องของแอปต่างๆนะครับแต่ว่า เสียดายนิดหนึ่งว่า แอปส่วนใหญ่เนี่ย เป็นของต่างชาติแล้วก็ เราก็ นิยมชมชอบกันนะครับ ผมอยากเห็น แอปที่เป็นเครื่องมือของคนไทย เพราะผมถึงว่าอย่างไรนะครับใน ปัจจุบันนะครับ เงินทองไม่รั่วไหลนะครับแล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับแบบ win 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 ทุกฝ่ายนะครับ คือสามารถคุยกันได้นะผมเรียนว่า <coughs> ทุกอย่างนะไม่มีของถูกในโลกนี้ไม่มีของฟรีในโลกนี้นะ เพราะฉะนั้นผม อยู่ใน ภาค ราชการที่ผ่านมาสิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือว่า ในเรื่องของการแทรกแซงตลาดนะครับเรื่องของการแทรกแซงตลาดทำให้ตลาดกลไกตลาดมันบิดเบี้ยวขึ้นมานะครับแล้วก็ การแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ผมอยากให้เห็น การแข่งขันที่เป็นธรรมนะครับการแข่งขันที่เกิดจากมืออาชีพ และรัฐบาลไม่จำเป็นต้องไปแทรกแซงนะ สินค้าไหนก็ตามนะ หากรัฐเข้าไปแทรกแซงนะครับผมเรียนว่ามันก็เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะผมอยากเห็นว่าเนี่ยผมอยากเห็น คนไทยเนี่ย มีเครื่องมือนะครับมีนวัตกรรมนะมีแอปที่เป็นของคนไทย นะครับ ทีนี้ถามว่า เราจะทำยังไงจะแบ่งยังไงผมบอกว่าในภาคของ อุตสาหกรรมก็ดีเกษตรก็ดีนะ สิ่งเหล่านั้นก็คือคุณต้องมีพวก Database พวก Big Data ไว้นะครับเพราะว่า ทั้งหลายแหล่นะครับผมเรียนว่าการบริหารยุคใหม่เนี่ยเป็นการบริหารบนฐานข้อมูลที่ละเอียด แล้วก็แม่นยำนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับ ที่กระทรวงพาณิชย์ผมบอกวันเนี้ยจริงๆเรื่องของแอปทั้งหลายเรื่องของ แพลตฟอร์มทั้งหลายนะผมเรียนว่าวันนี้นะ กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ควรจะมาเป็นผู้นำในเรื่องเหล่านี้ เพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะอยู่ที่จะช้าหรือจะเร็วแต่ว่า ไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้ต่างชาติมายึดหมดนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผมบอกว่าเงินทองเราก็รั่วไหลไปหมด นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อนรู้หมดนะครับผมเรียนว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ผมเป็นห่วงผมอยากเห็น Big Data ของกระทรวงเกษตร อยากเห็น Big Data ของ ในภาคของอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับที่จะใช้มาบริหารร่วมกันนะครับ ก็ผมเรียนว่าข้อมูลทั้งหลายเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นข้อมูลลับไอ้ที่บอกว่าลับเพื่อนรู้หมดแล้วนะครับเพื่อนรู้เขาผมเรียนว่าเขาเจาะได้หมดแล้วนะวันนี้นะผมเรียนว่า เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมดีใจนะที่ทาง กระทรวงอุตสาหกรรมก็ดีทางบริษัท โปรอินโนซอฟซึ่งคุณพิมพ์เนี่ยคือก็คุยกันตลอดแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเรื่องนี้นะ ด้วยความที่ผมเป็นคนแก่คนหนึ่งนะ เป็นคนอาวุโส คุณพิมพ์มาคนรุ่นใหม่ว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงกันอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ประสบการณ์นะครับให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องคนไทยที่สุดนะครับเพราะว่าในยามนี้อย่างที่ทุกท่านทราบอย่างที่คุณหนุ่ยทราบนะครับว่า ในยามวิกฤตของบ้านเมืองนะครับผมเรียนว่าไม่มีใครละครับที่จะรักคนไทยมากกว่าคนไทยนะผมเรียนอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
ทำยังไงที่คุณจะเชื่อมไทยกับเชื่อมโลกให้ได้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากจุดนี้นะฮะมันต้องมีจุดเริ่มต้นวันนี้นะฮะแล้วก็ ดีใจนะผมดีใจมากๆแล้วก็ อย่างน้อยคือ มาเกริ่นนำไว้นะเพราะว่าถ้าพูดจริงๆมันต้องพูดกันยาวมากเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะ
ต้องเจาะกันยาวมากนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นมิติใหม่ เป็นสิ่งใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมจะมาบอกคุณหนุ่ยว่าผมดีใจมากนะที่เห็นวันนี้ที่เห็นความร่วมมือกันอยู่แล้วก็ในโอกาสต่อไปนะครับหากมีอะไรที่ ผม พอจะช่วยได้นะครับก็ด้วยความยินดีมากๆนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบ แล้วก็อยากจะให้ ทางคุณหนุ่ยได้
ค่ะ
สอบถามบ้างนะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวผมพูดคนเดียวนะครับเชิญแล้วคุณหนุ่ยครับ
ได้ค่ะได้ทุกคนก็ฟังอยู่ค่ะก็จะได้
เปิด โอกาส ครับ
ความรู้ด้วยค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะก็คือจะได้เพิ่มอาชีพให้คนไทยและช่วยกันส่งเสริมนะคะจริงๆแล้วแอปไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะในทุกๆเรื่องเราก็คืออยู่แผ่นดินไทยเนี่ยถ้าคนที่ไปอยู่เมืองนอกหรืออะไรก็จะทราบว่าบ้านเราเนี่ยสะดวกสบายที่สุดอาหารการกินคือที่สุดแล้วผลหมากรากไม้เกษตรกรรมในแต่ละชุมชนนะคะก็จะมี signature ของแต่ละชุมชนนะคะ
ครับ
ซึ่ง วันนี้แอป Pinto เนี่ยจะพาเราไปยัง signature เหล่านั้นนะคะเราก็จะได้ไปทานอาหารอร่อยของจังหวัดนั้นของจังหวัดสงขลาของที่นั่นที่นี่นะคะทุกอย่างก็
ครับ
คาดหวังว่าจะมาอยู่บน Pinto ให้เราได้เลือกช็อปเลือกใช้กันค่ะ
ครับผมก็ดีใจนะผมดีใจเพราะว่าจริงๆนะที่ดีใจอีกอันหนึ่งคือว่า เราพูดตลอดว่าในเรื่องของ ระบบโลจิสติกของประเทศไทยนะผมเรียนว่า มันเขาเรียกว่าโคตรแพงอะนะมันโคตรโหดอะนะ
ค่ะ
จริงๆอะทุกงานวิจัยทุกชิ้นอะไปดูได้เลยนะแล้วผมถึงบอกว่าผมดีใจนะที่เห็นวันเนี้ยทาง กระทรวงการมีกองโลจิสติก เฉพาะเลยเรื่องนี้นะแล้วก็ตรง กับหลายๆอย่างที่ในทีมผมได้คุยกันได้คิดกันตรงนี้นะผมถือว่าเราได้มาเติมเต็ม สังคมได้มาช่วยสังคมตรงนี้นะครับ ผมเรียนว่า ผมอยากเห็นสิ่งเหล่านี้มานานแล้วนะครับผมก็ พูดกับน้องๆนะ เราเหมือนที่บอกนะเราก็ เกษียณมาแล้วนะก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่า ปลูกฝังนะปลูกฝังน้องๆรุ่นหลังๆนะว่า วันเนี้ยคือเรามีเครื่องมือ นะครับ ทาง บริษัทคริสตัลซอฟ หรือทางโปรอินซอฟเนี่ยเขาทำเครื่องมือไว้ นะครับ เครื่องมืออย่างดีนะสำหรับพี่น้องคนไทยนะครับผมเรียนว่า เราเนี่ยต้องช่วยกัน เหมือนกับมาช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับประมาณนี้นะครับ มาช่วยกันเพราะว่า หากไม่ช่วยกันนะผมเรียนว่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยในรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยครับเราจะลำบาก นะครับ เพราะว่าอะไรทุกอย่างนะเราก็ของนอกหมดแล้วครับทุกอย่างคือนิสัยขี้เห่อนะครับ ก็รู้อยู่นะ ที่ผมบอกว่า มันวันเนี้ยจริงๆมันต้องช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองนะเรา คือมันไม่จำเป็นต้องเสร็จในรุ่นเรานะแต่ว่าเราไม่อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเด็กเนี่ย ต้องมาต่อว่ารุ่นเรานะว่าเอ้ยมันไม่ทำอะไรกันเลยนะทุกอย่างต้องอาศัยต่างชาติหมดนะครับเพราะวันนี้ผมถึงเรียนว่า แม้แต่เรื่องที่คุยกันเรื่องตลาดเหมือนกันเรื่องตลาดกลางต่างๆนะครับ <coughs> ตลาดกลางก็กลไกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้ถ้าคุณไม่พัฒนาตลาดกลางคุณไม่เอาเครื่องมือไม่เอาแอปไม่เอาแพลตฟอร์มมาใช้เนี่ยผมบอกว่าต่อไป คนก็จะไปเข้า modern trade หมดนะคนก็จะไปเข้าแมคโครโลตัสหมดแล้วครับ ตลาดกลางมันก็เชื่อมกับตลาดสดเป็นแหล่งของชุมชนผมถามว่า ถ้าคุณไม่ทำคุณจะอยู่อย่างไรนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกโอกาสดีนะที่เรามีคนไทยทำแอปคนไทยให้คนไทยได้ใช้กันนะครับที่ผมบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถจะมาคุยกันได้มาคุยกันรู้เรื่องนะไม่ใช่ว่าเจ้าของอยู่สิงคโปร์อยู่ที่มาเลเซียไม่ใช่นะวันนี้คือเจ้าของอยู่คนไทยเขาเป็นแอปสัญชาติไทยแต่ทำไมคุณไม่ช่วยกันนะผมเรียนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ ในมุมมองที่ผมสัมผัสมาแล้วก็ผมจะติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับว่า วันนี้มันถึงเวลาที่เราต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เครื่องไม้เครื่องมือ เราบอกว่าเราอยู่ใน 5.0 นะครับ แต่ว่าวันนี้ เรายังไปไม่ถึงนะผมเรียนว่าบางทีเราเหมือนกับที่ผมพูดตอนแรกว่า คำว่าบูรณาการก็ดีนะครับคำว่า เขาเรียกว่า เกษตรผลิตพาณิชย์ขายก็ดีนะผมบอกว่า ผมไม่อยากเห็นเป็นแค่วาทกรรมหรือคำที่มันคล้องจองกัน ผมอยากเห็นสิ่งเหล่านี้ บนจิตวิญญาณของคนไทยทั้งหลายที่เรามาช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ เรามาช่วยกันนะครับอันนี้ก็เรียนไปยังทาง คุณหนุ่ยนะผู้ดำเนินการและก็ไปยังผู้เข้าร่วมประชุมซูม
ค่ะ
ในวันนี้นะครับผมบอกว่า
ค่ะ
หากมีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ หากมีอะไรที่ว่าเราพอจะช่วยสังคมได้เหล่านี้นะผมว่าด้วยความยินดีมากๆเลยนะครับด้วยความยินดี
ได้ค่ะได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่บริรักษ์มากนะคะที่มาให้ความรู้กับทุกคนค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะจะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ได้ครับ ผมครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับผมครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านบริรักษ์มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมทุกท่านนะครับ รวมทั้งเข้าร่วมประชุมวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณคุณบริรักษ์ชูสิทธิ์นะคะก็มาให้ความรู้พวกเราทุกคนนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเบรกพักเที่ยงกันนะคะพี่พิมพ์ในช่วงบ่ายโมงเนี่ย
ผมครับ
สำคัญมากๆค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จากคุณบรมัตถพงษ์พลเยี่ยมเป็นท่านพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ท่านก็จะมาเล่าว่าทำไมถึงมาเริ่มต้นที่กำแพงเพชรนะคะทำไมพี่พิมพ์กับท่านถึงได้มาเจอกันได้นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันตอนบ่ายโมงค่ะ ถึงแนวคิดโครงการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนสินค้าของภาคเหนือและภาคใต้นะคะ นี่กะปิน้ำปลาบ้านเราจะขึ้นไปอยู่บนภูเขาแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าบนดอยก็จะมาอยู่ที่ภาคใต้ค่ะอันนี้เดี๋ยวรอฟังตอนบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวท่านจะมาพูดให้เราฟัง ตอนนี้ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยพี่พิมพ์
เออ
ต่อได้
ก็
ค่ะ
<laughs> จริงๆจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย เป็นวันที่โชคดีเป็นวันที่โชคดีมากๆเพราะว่ามีหลายท่านที่เป็นแขกรับเชิญนะคะติดภารกิจมากเลยนะคะแม้แต่ท่านบรมัตถพงษ์เองท่านก็ติดประชุมตั้งแต่เช้าแล้วท่านบอกว่าท่านจะว่างได้สักประมาณ20นาทีก็คือช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมง บ่ายโมง 20นะคะท่านก็เมื่อสักครู่ท่านไลน์มาบอกว่าท่านได้เข้ามาแล้ว
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้
<laughs> ท่านรีบประชุมเสร็จแล้วท่านก็รีบเข้ามา
ว คนรออยู่ ทุกคนรออยู่ต้องมาค่ะ
ได้ค่ะก็ขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีท่านบรมัตถพงษ์เลยนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากให้ทางคุณหน่อยนะอยากให้คุณหน่อยเนี่ย ได้คุณหนุ่ยได้บอกตารางของช่วงบ่ายนิดนึงค่ะว่าเรามีแขกรับเชิญทั้งหมดเนี่ย8ท่าน
ค่ะ
ตอนบ่ายมี7แล้วนะคะก็ยังไง ให้แจ้งกับทางผู้ร่วมสัมมนาฟังด้วยว่ามีใครบ้างแล้วก็ในแต่ละท่านจะพูดถึงหัวข้ออะไรค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวแล้วก็มีประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงนะคะ จากผู้บรรยายเนี่ยมาบอกเล่าให้ฟังเป็นความรู้ทั้งนั้นค่ะ ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวสักครู่นะคะ เรารับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จเนี่ยเราก็จะกลับมาเจอกับคุณบรมัตถพงษ์พลเยี่ยมนะคะ เป็นท่านพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ท่านจะมาพูดถึงแนวคิดโครงการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างที่บอกนะคะ ของจังหวัดภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ค่ะ ส่วนลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดร.ณัฐศัพท์นะคะ เล็กสู่เป็น CEO ของตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งอยู่ทางใต้ของเรานี่เองนะคะ แล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์ของสมาคมตลาดการค้าส่งสินค้าเกษตรไทยด้วยค่ะ ท่านก็จะมาพูดถึงทิศทางการขับเคลื่อนของเกษตรไทยนะคะ แล้วก็มุมมองในการปรับเปลี่ยนแนวคิดของการตลาดแบบเดิมๆนะคะ แล้วก็เข้าสู่ตลาดออนไลน์เนี่ยเราจะทำยังไง แล้วก็เราจะไปในทิศทางไหนแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ยจะเป็น role model ให้เราได้เห็นเลยทีเดียวค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้รอเจอเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนบ้านเราเอง จังหวัดสงขลานะคะ ก็จะเป็นคุณฉัตรสุดาชุมแสง เป็นท่านพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ พูดถึงแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสงขลานะคะ พร้อมกับแนวคิดโครงการยกทะเลขึ้นดอยโดยผ่านแอปที่เราพูดถึงกันนี่แหละค่ะ คือแอป Pinto ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเอาของทะเลนะคะ ขึ้นไปอยู่บนดอยได้ยังไงนะคะ แล้วก็เอาของที่อยู่บนดอยเนี่ยมาอยู่แถวเกาะยอบ้านเราเนี่ยได้ยังไง เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ท่านต้องมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครือข่ายของ OTOP ไทยมาบอกเล่านะคะ คุณพงษ์สวัสดิ์ยอดสุรางค่ะ ท่านจะพูดถึงการพัฒนาสินค้า OTOP นะคะ แล้วก็แนวทางการปรับรูปแบบการขายสินค้า OTOP นะคะ จากเดิมๆที่เราเคยเห็นพอพูดถึง OTOP เนี่ยจะขายได้ไหม จะไปในแนวทางไหนนะคะ ปัจจุบันนะคะต้องมาดู OTOP นะคะ เป็นในรูปแบบใหม่จริงๆค่ะ แล้วก็วันนี้ OTOP นะคะ จะมาในรูปแบบของออนไลน์ด้วยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ อีกท่านหนึ่งที่เรารอท่านมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาเล่านะคะ ในช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ก็คือคุณกิตินันท์อนุพันธ์ค่ะ เป็น CEO บริษัท Anywhere to Go จำกัดนะคะ ท่านจะมาเล่าว่า Anywhere to Go เนี่ยทำธุรกิจหลักๆอะไรบ้าง แล้วก็มีแนวคิดในการทำ Cloud Kitchen แบบไหนนะคะ แล้วมาเชื่อมกับ Pinto ของเราได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามมีมิติไหนบ้างนะคะ อันดับถัดไปที่ผู้ประกอบการหลายคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือคุณนพพรนุชนิยมนะคะ เป็นผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่าย Transaction Banking Sales 3 ของกรุงไทยจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ ที่บอกว่ารอคอยคือท่านจะมาพูดเรื่อง Digital Lending ค่ะ ซึ่งหลายคนอยากทราบมากว่าเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็น Digital Lending ได้ไหมนะคะ แล้วก็พูดถึงความสำคัญของ Supply Chain ที่มีมุมมองต่อการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารค่ะ ว่าพวกเราที่อยู่ใน Pinto เนี่ยจะสามารถที่จะ เข้าไปอยู่ในระบบของสินเชื่อของธนาคารกรุงไทยได้ไหม แล้วก็มีเงื่อนไขแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะ มาอยู่ท้ายๆเลยก็คือคุณลุงสานิตนะคะ ซึ่งใครๆก็จะต้องมาฟังแกพูดนะคะ คุณสานิตจิตนุพงศ์ประธานยุทธศาสตร์ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยค่ะ ท่านจะมาพูดเรื่องของการยกระดับของเกษตรนะคะ ระดับเป็นระบบเดิมๆที่เราเคยอยู่เนี่ย แล้วเป็นเรื่องของชาวนา แต่ตอนนี้ จะเข้าสู่ระบบใหม่เป็นเกษตรกรรมรวมกลุ่มเนี่ย แล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในห่วงโซ่คุณค่าเนี่ยจะเป็นในแนวทางไหนนะคะ เกษตรกรหรือว่าชาวนาจะเดินไปในรูปแบบไหนในสังคมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะผ่านเรื่องราว ไปได้ยังไงนะคะ ก็คือต้องรอติดตามฟังในช่วงของบ่ายสามนะคะ คุณลุงสานิตนั่นเองค่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะ เราก็จะมี แขกรับเชิญนะคะ ที่มาพูดเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ก็อยากให้รอติดตามชมนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์มาบอกเล่ารับรองว่าได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะ แล้วก็ได้นำไปทำให้ธุรกิจของท่านเติบโตนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในพินทูหรือไม่อยู่ในพินทูก็ตามนะคะ หนูคิดว่าทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงๆค่ะ แล้วก็โอกาสแบบนี้เนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะคะ ที่จะเอาทุกคนมารวมตัวกันได้เนี่ย แต่ว่าต้องขอบคุณพี่พิมพ์มากๆที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ในซูมวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยได้มาทำความรู้จักกันค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่พิมพ์
ค่ะก็ขอบคุณคุณหนุ่ยมากนะคะได้อธิบายได้ชี้แจงได้ชัดเจนเคลียร์ทุกประเด็นนะคะทีนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายณตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านเบรกทานอาหารก่อนแล้วก็บ่ายโมงตรงเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วถ้าเข้ามาช่วงบ่ายจริงๆแล้วอยากถ่ายรูปหน้าตาของแต่ละท่านนะคะให้ยิ้มสวยๆแล้วก็จะได้ส่งไปที่กรมส่งเสริมได้นะคะก็ยังไงช่วงบ่ายขอนิดนึงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยมีหลายท่านสนใจแล้วก็มีโทรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง ขอเป็นฮับนะคะแล้วก็อยากทราบรายละเอียดนะคะขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรติดต่อนะคะเบอร์โทรของพิมพ์นะคะก็คือ 098 829 9394 ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรกลับมาได้เลยหลังจากที่เราประชุมกันเสร็จแล้วนะคะค่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็พักรับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนบ่ายโมง อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเปิดกล้องอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ รวมกันแล้วส่งให้กรมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมในวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงนะคะ เผื่อว่ากรมก็จะได้จัดงานดีๆแบบนี้ให้เราอีกนะคะ ได้เชิญผู้ที่มีความรู้มาบอกกล่าวมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบ่ายโมงเจอกันค่ะ รับประทานอาหารเที่ยงอย่างอร่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันบ่ายโมงสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ